Hello everyone. It's time for English with Teacher Tom. พบกับคุณครูต้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่จะมาต่อยอดจากการเรียนเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนเป็นไงหนักมากเลยใช่ไหมล่ะ ดูคลิปแล้วต้องดูสองรอบแน่นอนเลยนะคะ มิฉะนั้นแล้วกฎกติกาต่างๆ ในการเปลี่ยนเป็นช่องที่2เนี่ยสำหรับ regular verb เนี่ยเยอะมากเลยนะคะ นักเรียนต้องใส่ใจ เรายังอยู่ที่การฝึก past simple tense อยู่นะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนจากหนังสือ Grammar Clever นะคะ หยิบ Grammar Clever ขึ้นมา and open this book on page 81 เปิดมาที่หน้า 81 ค่ะ ในหน้านี้นะคะหน้านี้จะเป็นการฝึกในเรื่องของการทำประโยคให้เป็น past simple tense ค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ Number one โจทย์มาให้มาว่า she แล้วก็มีคำว่า hard yesterday ก็ work อ่านไปปุ๊บสะดุดเลยมี yesterday ซึ่งหมายความว่าเมื่อวานนี้เห็นคำนี้รู้แล้ว เป็นเรื่องอดีตแล้วคำกริยาคือคำที่อยู่ในวงเล็บ แปลว่าทำงานนะคะคำนี้ออกเสียงตามครูนะคะ work work คำนี้เป็นกริยากลุ่ม regular verb คือกลุ่มปกติค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนเป็นช่องที่ 2 มาใส่ตรงนี้ โดยการเติม ed เท่านั้น อันนี้อยู่ในกลุ่มทั่วไปค่ะง่ายค่ะ เติม ed เข้าไปอ้าวอ่านนะคะ อ่านตาม She worked hard yesterday. พูดค่ะ She worked hard yesterday. นะคะ ประโยคนี้หมายความว่าหล่อน work คือทำงาน hard คือหนักเมื่อวานนี้เป็นเรื่องเล่า เวลามาเล่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วเมื่อวาน ต้องเปลี่ยนเป็นช่องที่สองค่ะ ต่อไปข้อที่สองประธานคือคำว่า I อ่านโจทย์มามีคำว่า Japanese แปลว่าญี่ปุ่น แล้วก็มีคำว่า last week เจอคำว่า last week มันหมายความว่าสัปดาห์ที่แล้วค่ะนะคะ แล้วมีคำกริยาคำว่า study ในวงเล็บ ซึ่งแปลว่าเรียน เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนคำกริยานี้ตามกฎของภาษาอังกฤษนะคะกฎไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเป็นช่องที่สองคำว่า study นักเรียนคุ้นมากเลยคำนี้ แปลว่าเรียน มันอยู่ในกลุ่ม regular verb คือกลุ่มปกติค่ะเมื่ออย่างนั้นต้องมาดูด้วยมันลงท้ายที่ y เห็นไหมคะ หน้า y คือตัว d ดังนั้นจึงต้องเปลี่ยน y เป็น i และเติม ed และอ่านว่า studied Studied. I studied Japanese last week. แปลว่าฉันเรียนภาษาญี่ปุ่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เห็นไหมคะคำกริยาในภาษาอังกฤษสำคัญมาก จะเกี่ยวพันกับเวลาในอดีตและปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันจะเป็นช่องที่ 1 แต่ตอนนี้เราเรียนเรื่องอดีตคือ past tense ต้องเป็นช่องที่ 2 นักเรียนจึงต้องใส่ใจคำกริยาช่อง 2 นะคะ Number three, her friends เป็นประธาน มีคำว่า to America last month out เจอคำว่า last month นะคะ ซึ่งแปลว่าเดือนที่แล้ว และมีคำกริยาคือคำว่า go นะ go นี่ใช้บ่อยมากๆในการสื่อสารปัจจุบันเนี่ย ในการสื่อสารในแต่ละวันเราจะพูดคำว่าไปนั่นมานี่กินนั่นกินนี่เนี่ยนั้นคำนี้ต้องใส่ใจนะคะ go แปลว่าไปในปัจจุบัน พอเป็นอดีต มันเปลี่ยนเป็น went มันอยู่ในกลุ่มของผิดปกติคือ irregular verb ค่ะ irregular verb อยู่ในชีตของนักเรียนแล้วคำนี้ถ้าจำไม่ผิดคำที่ 74 นะคะ go went gone จำให้ขึ้นใจเลย ข้อสอบก็ออกบ่อยด้วยค่ะ นะ go คือช่อง 1 went คือช่อง 2 คือไปมาแล้ว ความหมายก็คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนของหล่อนเนี่ยได้ไปอเมริกาเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ เห็นไหมความหมายเป็นอดีต ต่อไป number 4 คุณครูจะทำเป็นตัวอย่างให้ 4 ข้อนะคะ มันมีทั้งหมดหน้าเนี่ย20 ข้อ ตั้งแต่ข้อ 5 ลงไปถึงข้อ 20 นักเรียนทำเองนะคะ Number 4 Mr. ประสิทธิ์ a letter to the editor มีคำกริยาคือคำว่า write write ที่แปลว่าเขียนไงคะ เป็นคำสุดท้ายเลย write เป็นกริยากลุ่ม irregular verb คือกลุ่มผิดปกติ ดังนั้นการเปลี่ยนช่องที่ 2 ก็คือเปลี่ยน i เป็น o และอ่านว่า wrote ในประโยคนี้ไม่มีคำบอกเวลามา ก็ไม่ต้องไปขีดนะคะ Mr. ประสิทธิ์ wrote a letter to the editor แปลว่า Mr. ประสิทธิ์เขียนจดหมายฉบับหนึ่งถึงบรรณาธิการนะคะ หรือคนที่เขียนหนังสือ คงจะพอเข้าใจแนวทางการทำแบบฝึกในหน้า 81 แล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะ หลังจากนักเรียนทำครบ 20 ข้อแล้ว คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยมีทักษะในการอ่านคือแปลด้วย ให้นักเรียนนำไปแปลลงสมุดโดยไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ ไม่ยากหรอกค่ะนะคะ เราจะได้เข้าใจทั้งการเติมคำกริยาช่อง 2 และเข้าใจความหมาย 4 ข้อแรกคุณครูแปลให้แล้วนะ คะ เป็นการฝึกทำความเข้าใจให้แม่นยิ่งขึ้นค่ะ ตัวอย่างเช่น อย่างข้อที่ 1 เนี่ยเรารู้แล้ว She worked hard yesterday.
นะนักเรียนก็มาแปลในสมุดนะคะไม่ต้องไปแปลในหนังสือเพราะในหนังสือเนี่ยไม่มีที่เราแปลแล้วค่ะ นะคะ20ข้อเนี้ยทำลงสมุดค่ะ ก็เขียนข้อ1นะมันแปลว่าหล่อนทำงานหนักเมื่อวานนี้ ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ ย้ำนะคะไม่ต้องลอกโจทย์เดี๋ยวจะเป็นภาระนักเรียนมากขึ้นและไม่อยากทำจากนั้นก็ทำข้อ2ฉันเรียนภาษาญี่ปุ่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เขียนแบบเว้นบรรทัดไม่ต้องลอกโจทย์ แปลเพื่อให้เราเนี่ยเก่งขึ้น และเข้าใจ past simple tense มากขึ้นค่ะ ขอให้ทำนะคะแล้วถ่ายรูปสมุดเขียนชื่อในภาพถ่ายให้ด้วยนะคะ ส่งมาในไลน์ส่งงานภาษาอังกฤษครูต้อมค่ะ เอาละค่ะหวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะในหน้า 81 แล้วนำมาแปลลงสมุดค่ะ ในคลิปนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนตั้งใจทำนะคะยิ่งทำก็ยิ่งเก่งค่ะคนไหนทำคนนั้นได้ความรู้นะคะ Goodbye, see you again next time.